เทปลองไฟครับ
เลิกสวัสดีสักที
สวัสดีครับ
อืม
กลับเข้ามาสู่ Kitty and the Gang ภาคพิเศษวันนี้ สังเกตว่ามันมีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
ผมได้สินค้ามาใหม่ ก็คือไฟหนึ่งดวง
อือหือ
เราเราไม่กล้าสั่งเยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณภาพมันดีแค่ไหนเนาะ ส่วนไฟ RGB ที่อยู่ด้านขวามือของผมนี่ก็คือซื้อมาตั้งแต่อยู่อังกฤษละ แต่ไม่เคยใช้ฟังก์ชันของมันจริงๆ
เหรอ
เพราะว่ามันมีสีแบบ RGB อ่ะ red green blue อ่ะ คือสร้างเฉดสีได้ตามใจเราเนี่ยวันนี้
ก็คืออันนี้จะเป็นคลิปรีวิวไฟ
ใช่ครับ แต่ว่าอาจจะ
ไฟรำวง
เอออาจจะไม่จริงจังมากเพราะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับไฟมาก
อืมไม่ใช่ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าสักหน่อยจะได้มารีวิวอะไรอย่าง
แต่ก็อยากอวดไงเพราะว่าจะมีกล้อง
อืม
GoPro ตรงนู้น เพื่อจะเก็บว่าบรรยากาศวันนี้มันไม่ได้เหมือนเดิม
ก็คือ ปกติเราก็ถ่ายกันแบบบ้านๆ
ใช่
แล้วก็บวกกับช่วงนี้มันอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ work from home ใช่ไหม
ครับ ครับ
คนก็ต้องประชุม video conference เราคิดว่าหลายคนก็อาจจะค้นพบว่าตัวเองนั้นเมื่อออกวิดีโอที่คอมแล้ว หน้าแย่ หน้าเมือก หน้าเหียก อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องอ่าสอนออนไลน์ให้กับที่ลีดเงี้ย แล้วหน้าเราเมื่อออกคอมไปแล้วก็แบบหม่นมองเหมือนโดนของอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าแบบกล้องหน้าคอมของ Mac อ่ะมันห่วยมาก
ก็ไม่ได้ดีมาก
เออ แล้วก็ไม่มีไฟก็
เป็นไฟนีออนธรรมดาด้วย
เออ ก็หน้ามืดหน้าดำตาคล้ำไปเด็กก็ดูมั่งไม่ดูมั่งเราคิดว่าเด็กก็หลับอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ
อืม ก็ด้วยแล้วก็เมื่อเราก็เลยตัดสินใจว่าในการอัดคลิปอะไรเงี้ย เพื่อให้หน้าผ่องแผ้วเหมือนคนที่แบบหมดเคราะห์หมดโศกอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะซื้อไฟมาซะหน่อย บวกกับอีกหน่อย video conference อะไรเงี้ย ก็จะได้หน้า
ได้ใช้
หน้าดีขึ้นฮะเขาก็จะเห็นสีหน้าว่าเราสดชื่นอะไรแค่ไหนนะคะ อืม กลับไปที่ด้านเทคนิคค่ะ
ครับ อย่างผมเลือกใช้ไฟที่มันไม่แพงมาก ก็คือชุดไฟบวกทั้งหมดเลยอะเซตเนี้ย
อืม อันนี้กี่บาทเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อยส่งฟรีด้วยเพราะว่าใช้โค้ด
อืม อืมอืม
ผมซื้อใน Shopee นะครับ ยังไม่บอกร้านละกัน
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ค่าสปอนเนาะ
ได้ส่งฟรีด้วยเหรอ
เพราะว่าเก็บโค้ดอะไรสักอย่างแล้วได้
เราใช้ เราซื้อของใน Shopee มาประมาณแบบ เราว่าหมดไปหลายหมื่นแล้วเราไม่เคยได้โค้ดส่งฟรีอะไรกับเขาเลย โค้ดลดราคาอะไรก็ไม่เคยได้
เก็บเก็บไว้ก่อนในร้านเขามีให้
มันมันอยู่ตรงไหนเหรอ
มันอยู่ในนั้นแหละ ในร้านเขาชอบให้
Shopee ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ กูไม่เคยได้อะไรเลย
น่ะชอบ
เออ
แต่ว่าข้อไอไอตัวไฟเนี่ย ส่งก็สี่สิบบาทเองนะ ก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ไอตัวนี้มันเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี มั้ง มันก็เคยไม่ร้อนเนาะ
อืม
ถ้าถ้าคุณผู้ชมรู้จักไฟ แอล อี ดี ก็คือมันไม่มีไม่ มันร้อนแหละ แต่มันไม่ได้ร้อนแบบไฟไก่น้อยอะ
อืมคุณผู้ชมจะรู้จักไฟไก่น้อยไหมคะ
<laughs> ไฟ ทางสเตนอะ อ่าหลอดทางสเตนอะ
มันเริ่มจากให้ทุกคนกลับไปดูละครช่องเจ็ดก่อน ที่ว่าไม่ว่าจะถ่ายตอนไหนก็สามารถเซตให้เป็นกลางคืนและกลางวันได้นะ
เราจะโดนฟ้องไหมช่องเจ็ดอะ
เออเรากำลังพูดถึงเอกลักษณ์ทาง production ของเขาอยู่อ่า
โอเค
ซึ่งทุกคนที่ในแถวบ้านเราอ่ะจะเรียกว่าช่องเจ็ดใช้ไฟไก่น้อย
อืมอืม
ไฟไก่น้อยในที่นี้ก็คือเวลาเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราต้องเปิดไฟเพื่อหลอกมันว่านั่นคือเวลากลางวันกลางคืน
ครับ
นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณใช้วิธีการถ่ายไปออกไปเนาะ
อืม
ไม่ได้มีเทปสต็อกนั้นอาจจะต้องมีการใช้ไฟเซตฉากทีนี้กลับมาที่ไฟไก่น้อยก็คือหลอดไฟโบราณที่เรียกว่าเป็นหลอด
ทางสเตน
เอ่ออะไรนะ
หลอดปวดขดขดลวดอะ
เออขดลวดเออเป็นโลกยุคอนาล็อกนิดนึงเพื่อเอาไว้ให้ไก่อุ่นด้วยแล้วก็ไก่จะได้นึกว่าเป็นกลางวัน
เอ่อเทสลากับโทมัสเอดิสันน่ะแข่งกัน
กลับไปดูหนังเรื่องลืมชื่อไปละเดี๋ยวขึ้นให้แล้วถ้านึกออก
วออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ
อะไรสักวอ
ซึ่งดูไม่รู้เรื่องด้วยนะดูดูหลับหลับมันทำอะไรกันไม่รู้เออ
จะยาวไปละ
เออ
ไหนๆเราก็ลองไฟละ
อันนี้เป็นเทคนิคที่เขาบอกมาว่าดีใช่ไหมคือมีไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็มีไฟลำวงอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
เออ ใช่ใช่ ไม่ เขาบอกว่าเขาเขาผมดูใน YouTube เขาบอกว่ามีไฟหนึ่งดวงก็สามารถเล่นอะไรกับมันได้
เล่น
เล่นหมายถึงว่าสามารถจัดไฟให้มันดูแตกต่างได้ วันนี้ผมก็เลือกจัดไฟที่ทิ้วลงมา สี่สิบห้า องศา วางไฟ สี่สิบห้า องศา มันมีทั้งวางไฟด้านหน้าเรา แล้ว drop ลงมา
อ๋อใช
มันมีมันมี่หลายแบบมาก แต่ว่าวันนี้ผมเลือกที่จะ วางไฟ สี่สิบห้า องศา ถ้าดูใน GoPro ก็จะเห็น แล้วก็ ทิ้วมาลงมา สี่สิบห้า องศา เพื่อให้หน้าที่อ้วนๆเนี่ย มัน shape ลง มันมีแสงเงาที่ตกกระทบเหมือน
คุณว่าใครอ้วนคะ
ไม่ไม่ให้ให้ให้ใบหน้าเราไม่แป้นไง
แป้น
เออ แต่แต่เราจะไม่ test test ไฟโดยตรงนะ เพราะว่าขี้เกียจจับ เนาะ
ใช่เราไม่ได้ขยันขนาดนั้น
อืมอืมแต่ว่ามันจะทำมันจะทำให้ให้เรามีเงาอะเงาตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราเราใช้ไฟตัวนี้ตัวเดียว ตรงตรงนี้เราจะมืด จะไม่จะไม่มี shape อ่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าควรจะมี
มันจะดูเป็นหนังอาร์ต
อ่าใช่ใช่มันจะมันจะแบบหนังแบบ
ใช่ไหมมืดด้านเดียวอ่า ดูเหมือนแบบเอออืมกำลังถ่ายหนังอยู่
สืบสวนสอบสวน เขาก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าควรจะมีถ้าถ้าเรามีจอมอนิเตอร์ หรือว่าจอคอมเลยแหละ ก็เปิดจอคอมให้มันเป็นสีก็ได้ หรือว่าสีขาวก็ได้เอ่อหลักการก็คือไม่ได้ไม่ได้ต้องการแสงจากตรงฝั่งนี้เยอะนะ แค่อยากให้มันมีไฮไลท์นิดหน่อย ไม่ให้หน้ามันเหมือนตบเงาอ่ะ เหมือนถ้าเป็นแต่งหน้าก็เหมือนไฮไลท์บางๆ
อืม
อันนี้หลักการเดียวกันก็คือ ไฟที่เราได้มาก็คือ RGB เนี่ย ก็เปิดแบบสีที่เราชอบ วันนี้เนี่ยผมเลือกสีม่วง แต่มันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนในคลิป
อืม
ครับ
ตอนนี้เป็นไฟสีแดงค่ะ ด้วยธีมของวัดอ่า อะไรนะสวนโมกให้คุณซ้อมเหมือนอยู่ในนรก
อ่าประมาณนั้นเห็นไหมความแตกต่าง
อืม
feeling ในทฤษฎีของภาพยนตร์อ่ะถ้าคุณดูหนังเรื่อง
อืมอืมใช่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 ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณดูหนังเรื่อง Vertigo มันจะเป็นหนังภาพยนตร์ ที่พูดถึงเรื่องสีเว้ยสำหรับคนที่เรียนภาพยนตร์อ่ะต้องดูเรื่องนี้เพราะว่าการใช้สีใน
ใช่ที่มันลักพาตัวขึ้นเครื่องบินปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Vertigo เดี๋ยวขึ้นนะ
มีอะไรโกโก้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะมันมันเป็นพูดเรื่องสีในในแต่ละซีนเว้ยว่าตัวหลักเนี่ยอ่าผมขอ spoil นิดนึงนางเอกเนี่ยทุกครั้งที่นางเอกออกมาจะเป็นสีเขียว อ่าแล้วพระเอกเป็นสีหนึ่งหรือว่าตัวประกอบเป็นสีเหลืองเนี่ยในซีนในในฉากเว้ยเซตทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็นซีนตามนั้นเว้ย นั่นแหละ ผมก็อยากจะพูดถึงอยากลิงก์ไงเหมือนมีความรู้
อ๋อใช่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 
การที่เราเลือกใช้สีแดงเนี่ยมันก็มีผลต่อผู้ดู
อื
อ่า
ม
เพราะว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องก็ไปดูคลิปคนอื่นนะ
อืม
อืมอืม
มันเป็นทฤษฎีสีเนาะเป็นเรื่องของคนที่เรียน
ใช่ใช่
film studies อะไรเงี้ยก็จะได้เรียนว่าแสงแบบไหนเข้าข้างหน้าข้างหลังมันจะทำให้ตัวละครมีอารมณ์อ่ะเช่นอยู่ข้างถ้าไฟอยู่ข้างล่างมันจะรู้สึกน่ากลัว
อารมณ์อ่า เหมือนเหมือนผีอ่าเล่าเรื่องสยองขวัญ
เอออยู่ข้างบนก็จะรู้สึกแบบกดดันถ้ามาสองหน้าก็ถ้ามืดก็จะรู้สึกลึกลับอะไรอย่างงี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องไปดูกันเอาเอง
ใช่ ครับ
อืมไฟสีแดงก็จะให้ความรู้สึกดิสโก้
อันนี้มันมีบอกว่าเป็นโหมดปาร์ตี้ เป็นรูปแชมเปญชนชนกันอ่ามันก็เป็น
อื ม อืม
ก็มันทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันก็คือกับไฟแดงแหละ
อืม อืมอืมอืม เหมือนกับว่าไฟสีอะไรเนี่ยมันจะทำให้คนสวยขึ้นไฟสีเหลืองหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อ่าอ่าเหลืองนวลนวล
ถ้าในปาร์ตี้ใช้ไฟสีสีมันก็จะทำให้ทุกคนแบบดูหน้าตาดีไงเวลาอยู่ในงานปาร์ตี้ใครๆก็สวยก็หล่อไปหมดแต่เวลาออกมาเจอกันที่ไฟนีออนก็จะแบบ
แย่เลย
ตกใจนิดหน่อยอะไร
อืมอืมอืมใช่
อืม
วันนี้ก็เราเลยเลือกใช้แสงที่ไม่ได้ขาวนะ
อืม
จริงๆแล้วมันติดเหลืองนิดๆแต่ถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นนะ
อืม ก็คือเป็น เราอัปเกรดสตูดิโอเพื่อการไลฟ์ครั้งต่อไปเราไม่เคยไลฟ์เพื่อการอัดวิดีโอครั้งต่อต่อไปเนาะพอดแคสต์ใดๆก็ตามนะหน้าเราจะได้ดีขึ้นค่ะ
ใช่
ซึ่งอาจจะไม่ช่วยอะไร
แต่ว่าขอเสริมตรงนี้นะการจะใช้ไฟสสตูดิโอหรือว่าใช้ไฟดวงเดียวเนี่ย คือรอบด้านต้องมืดหมดนะ
อื
อันที่ที่ผมไป ไปไปดูใน
ม
YouTube ของคนอื่นอะไม่ใช่ว่าแสงที่อื่นเข้ามามันกวนมากเลยนะครับ
แปลว่ากลางวันมันก็ไม่มีประโยชน์ดิ
กลางวันไม่ได้ใช้ไม่ได้ คุณจะทำยังไงก็ได้ให้เขาถึงมีม่านเว้ยสตูดิโออ่ะเวลาเป็นห้องห้องมืดเขาเรียกว่าอะไรนะพี่พี่ที่ออฟฟิศถึงห้องเอาหน้ามาปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืมแบบนี้
เพื่อจะใช้ไฟเพื่อจะได้คุมแสงได้นะแต่เรื่องความรู้เรื่องแสงนี่ผมศูนย์นะ
เออ
แต่แค่ผมดูแค่คลิป
อืม
อาจารย์หลายๆคนเขาก็พูดถึงนะครับ
เนื่องในโอกาสที่เรามีไฟใหม่นี้เราก็เลยจะมานำเสนอสินค้าใหม่ของเรา
ไม่ถึงขั้นขายนะวันนี้
เข้าสู่ช่วงผู้สนับสนุนรายการอ่าคุยดูโหนกระแสไหมหลังจากที่เขา
อ่า
อ่าเถียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกรรชัยก็จะบอกว่าครับหมดเวลาแล้วตัดเข้าสู่ช่วงผู้สนับสนุนรายการแล้วก็จะมาสู่การ
มีหนึ่งนาทีครับ
ขาย น้ำหอมและถั่งเช่านะคะ
หนึ่งนาทีครับคุณ
คุณมีเวลาสามสิบวินาทีนะคะ
ครับขายเลยครับ
ตอนนี้เรามีกระเป๋าออกใหม่สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ที่ทุกคนก็เคยเห็นมาแล้วซึ่งก็คือกระเป๋าของหิมพานต์มัชเมลโล่ซึ่งเราได้ทำการขายไปแล้วนะคะ
ครับ
ใช้ดีใช้ง่ายนะคะพกพาสะดวกเอาไปใช้ซื้อของได้นี่กระเป๋าตัวใหม่ของเราเรามีการปรับไซส์นิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้สกรีนลายนะแต่นี่เป็นไซส์ใหม่ซึ่งเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่น
ทาดา ครับ
สองจุดศูนย์ ซึ่งเราได้ทำให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นใช้ของได้ อ่า practical ขึ้นหมายความว่ามัน
มีด้านข้างมีตูดด้วยนะ
อะไรอ่ะ อ่าดูมัน ใช้งานได้จริงแล้วก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยอ่าเช่นสังเกตง่ายๆก็คือมันสูงขึ้น
ครับ
แต่ด้านข้างเนี่ยเมื่อแบนเมื่อจับมันแบนเนี่ยมันเท่ากัน
อืม
อ่ามันเท่ากันแต่ว่ามันใช้ pattern ในการเย็บคนละแบบนะเราค้นพบว่ากระเป๋าผ้าส่วนใหญ่ในไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันที่ขายมันจะใช้วิธีการเย็บก้น
อืมอืมอืม
เนาะแต่ว่าอันนี้เราไปได้กระเป๋าที่เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจละกันจากแบรนด์ที่เราซื้อมาจากที่อังกฤษแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันใบใหญ่ดีแล้วมันก็ใช้ใส่ของได้แบบค่อนข้างจริงจังมันก็คือมันจะมีการขยายด้านข้างนะก็คือเป็นเย็บข้างแล้วก็เพิ่มตูดลงมาตรงนี้
อืมเวลาใส่ของก็หยิบง่ายด้วย
มันมันจะเป็นทรงเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราทำให้มันแข็งแข็งนี่หมดสามสิบวินาทีของดิฉันหรือยังคะ
ใกล้แล้วครับเหลือคุณเหลืออีกสิบห้าวิ
อ่า ตอนนี้ถ้าคุณโทรมาภายในนี้เราจะเพิ่มให้อีกยี่สิบสายนะคะจากราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เหลือสามร้อยห้าสิบ
ลด เหลือสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรับไปเลยอันนี้เป็นโปรโมชั่นวันวันเด็ก
มันมี tag ที่ผมเอ้ย label ที่ผมทำใหม่ด้วยนะเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
อันนี้เมื่อเป็นทรงแข็งใช่ไหมแล้วมันก็จะมีขอบข้างแบบนี้
อืมอืม
อันนี้แล้วก็มีตูด ก็จะเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นเวลาเราไปซื้อของ อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะตอนนี้ประเทศไทยได้อัปเกรดแล้วคือไม่แจกถุงพลาสติก
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะใช้อันนี้ตอนนี้มีสองลายให้เลือกในเพจก็คือเป็นลาย character ตัวใหม่ชื่อว่าน้องบุญชิตกับน้องพรศักดิ์เป็นเวอร์ชั่นนอนเล่นวันหยุดกับเวอร์ชั่นรับตรุษจีน
น้องพรศักดิ์ โทรหาเราตอนนี้เลยครับ inbox มาเลย
เพียงโทรหาเราตอนนี้เราไม่รับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดมือถือแต่ถ้าให้ inbox มา
เฮ้ยขอเพิ่มขอเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยเพราะว่าสั่งไปเยอะมากร้อยโหล
อ๋อ
ตัว label
ร้อยโหล
ร้อยโหลไง ร้อยโหลก็คือ
อ๋อหมายถึงป้ายนึกว่า
ป้ายป้ายป้าย
โอ้ตกใจ
ตัวนี้ครับเนี่ยตัวป้ายนะครับเป็นของร้านเรา อารมณ์เลยครับร้านของเราของเราจริงๆนะครับน้องดีไซน์
อืม
สังเกตนะของจริงต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อืมแต่ของแต่ของปลอมเนี่ยจะคุณภาพดีกว่านี้
โอเค ดีกว่านี้โอเค
โอเคจบนะเราก็มาขายของเพื่อให้มีประโยชน์กับการรีวิว คลิป ไฟใหม่ของเราอันนี้อ่ะ
ใช่ สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมาถึงตรงนี้แล้วอยากมีคำแนะนำให้เราซื้อไฟเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อจะเอามาส่องตรงนี้ก็บอกได้หน้ามันมืดไปคอมเมนต์ได้นะครับผมก็มือใหม่มาก พี่กวางมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ไม่มี
โอเคสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ เราเปลี่ยนไฟให้มันเป็น ให้มันเป็นโหมดแบบ
มันกระพริบได้ไหมแมปมับแมปแมปแมป
เนี่ยเดี๋ยวโชว์โชว์อยู่เห็นไหมสีมันจะไป random
อ
อ่า
ื ม เหมือน
ปาร์ตี้ร้องนนกับไฟเออร์
เหมือนอยู่ในเทค
ใช่มันเป็นม่วงอ่ะอันนี้อันนี้จะแบบคือซื้อมานานแล้วแต่ไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้เพราะไม่รู้มันเราไม่มีไฟหลักไงอ่า
อืม อ๋อแล้วเรานั่งนั่งอยู่ไงเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวก็อารมณ์เสียนะไฟพอไฟสีแดงขึ้นก็ด่าทุกคนเงี้ยเหรอ
อันนี้เหมือนอันนี้ อันนี้มันเหมือนว่าเป็น random เว้ยเอาไว้ใช้ในปาร์ตี้ ถ้าคนเจ๋งๆอ่ะเขาก็จะมีอะไรพวกเนี้ยหลายตัวเว้ยวางไว้มุมนู้นไว้มุมนี้
อ๋อ อื มอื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 ม
มุมนั้นก็อาจจะเป็นไฟเบาๆอะไรเงี้ยมุมนี้ก็แบบแต่เรามีแค่สองดวงไงเราก็ทำได้แค่นี้ครับ
อ๋อ เท่านี้ก็
ยาวละ
หลายบาทละ